นี่เป็นพระอะไรนะคะเนี่ย
พระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร
โอ้โห มีหลายสี อันนี้สีอะไรฮะ
นี่สีเขียวครับ
สีเขียวที่หายากที่สุดนะนะ
สีเขียวนี่หายากสุดๆเลย
มีวิธีดูง่ายๆไหม
มีวิธีดูง่ายก็คือ
ซุ้มกอเนี่ย
องค์องค์สีเขียวนี่จะมีแร่ว่านดอกมะขามขึ้น
ที่เป็นจุดแดงๆตรงเข่าเนี่ยนะ
ใช่ใช่จุด
ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดแดงๆตรงเข่าเนี่ยทุกคน
แดงๆแถวหน้าอกก็มี
ตามองค์พระนั่นนะ แต่เห็นชัดๆตรงหัวเข่าเห็นไหมทุกคน เนี่ย เรียกว่าแร่อะไรนะ
แร่ว่านดอกมะขาม
เป็นจุดๆแดงๆนะทุกคน อือหือ
อืม
คือมีทั่วทั้งองค์นั่นแหละ แต่ว่า
แสดงถึงความเก่าไง
เก่า โอ้โห ทุกคน อันนี้คือความเก่าที่กุมี ด้านหลังมีไหมฮะ
ด้านหลังจะไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามีขี้กุขึ้นเยอะทุกคน
นะ
อันนี้คือวิธีการศึกษาดูเนาะ องค์พระซุ้มกอที่ดูง่ายๆเห็นชัดๆ
ครับ
แต่ว่าถ้าสีอื่นก็คงจะไม่เห็นแล้วนะ
สีอื่นจะไม่ค่อยเห็นนะ
อืม แต่ก็ดูเอาเนาะ
จะมีลาลักษณ์
อ๋อ ก็จะมีลาลักษณ์ขึ้น เนาะทุกคนใช่ไหม มีลาลักษณ์องค์ไหนเวียงองค์
บางองค์เนี่ยจะมีลาลักษณ์
ก็สังเกตดูเอาเอง ความเงา พูดถึงอะ ใช่ไหม
ใช่ความเงา
ความเงาเนี่ยคือดำๆเนี่ยค่ะ ลาลักษณ์
ลาลักษณ์ไม่ใช่ลงรักนะ
ลาลักษณ์ขึ้นเอง
ไม่ใช่ทาลักนะ ลาลักษณ์
อืม เป็นลา
มันขึ้นมาสีดำที่ติดในเนื้อ
แต่เป็นสีดำ อืม ทำให้เนื้อเงาเหรองั้นเหรอ
ใช่
ทุกคน
ไม่เนื้อมันจะเงาเพราะเก่า
อ๋อ เงาเพราะเก่า
เจ็ดแปดร้อยปีเนี่ยมันเก่า
โอ้โห ทุกคน
มันถึงจะเงาเงาเองนะ
อืม อันนี้คือรุ่นนี้ทำไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
อืม
ทุกคน นี่แหละ ซุ้มกอทุกคน ยิ่งน้ำวันยิ่งหายากนี่เนาะ
หายาก
ใครเป็นผู้สร้างอะฮะเมื่อก่อน
พระฤาษีอ่ะ
พระฤาษีเป็นผู้สร้างทุกคน โอ้โห กี่ร้อยปีมาเนี่ย
รุ่นนี้จะเมตตามหานิยมแคล้วคลาดแล้วก็ค้าขายดีด้วย
โอ้โห โห
รุ่นนี้แหละ
เรียกว่าพุทธคุณ
เขาบอก
เยอะ ครอบคลุมเลยเนาะ
มีกูไว้ไม่จนนะรุ่นนี้นะครับ
โอ้โห ทุกคนสุดยอดพระเครื่องอยู่ในเบญจภาคีไหมจ๊ะเนี่ย
เนี่ย พระซุ้มกอนี่แหละ
เบญจภาคีใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอ้โห ทุกคน เพราะฉะนั้น เลือกดูเลือกชมนะ ทุกคนศึกษาเอาจ้า